ตัดให้ 69,000ทำไมมันถึงถูกนี่นะครับนี่สีไม่สวยครับนี่สวยงามคันนี้สีสันบางบางเดิมๆสวยงามมีแผลสดตรงนี้นิดนึงขายตัดให้คนอื่นที่เขาทำได้เอาไปทำขายเองซะก็คือมันก็สวยตามราคานะครับราคา150,000ได้วีโก้ปี54ให้อยากให้เห็นสภาพที่รถเพิ่งเข้ามาเป็นสภาพอย่างนี้จอดนานจนตัวต่อแล้วมาทำรังแล้วเก็บงานแล้วให้พ่อค้าเขาไปทำขายไปตั้งสักประมาณแสนปลายๆได้นะ ครับผมมาวันนี้มาดูรถที่ราคาไม่ถึงแสนรถกระบะแคบแล้วก็มีประมาณแสนต้นๆก็มีนะไม่ถึงแสนคันนี้อย่างเช่นคันนี้อ่ะดูคันนี้ก่อนตัดให้ 69,000เป็นเครื่อง 2.5 นะครับผมนี่เอสันนาวาร่าตัวนี้เป็นตัวเครื่อง common rail แล้วตัวน่าจะเป็นตัว AXL ตัวท็อปของมันก็คือตัวเบาะหนังกระจกไฟฟ้า นี่ครับ 69,000 บาทคันนี้ตัดออกให้ได้รถปีไหนเนี่ยรถปี 49 เลยนะรถปี 4906 อ่ะ นี่ลองดูสิห้องเครื่องสิแต่มันไม่ทำไมมันถึงถูกนี่นะครับนี่สีมันไม่สวยครับนี่แต่ถ้าเกิดว่าอยากทำอย่างเช่นจุดเนี้ย ให้ผมทำให้ก็ได้ผมคิดแผลเนี้ยก็ประมาณใช้เงินประมาณ 2,000 อย่างเช่นตรงนี้ก็อีก 2,000 แต่ถ้าทำรอบคันเลยอีก10,000ทำใหม่ให้สวยๆรอบคันเลยมืออีก10,000อยากได้ให้สีสวยก็คือถ้าสีสวยก็คือ 79,000แต่ว่าถ้าไม่สนใจผมไม่ได้อยากได้สีสวยผมอยากได้สภาพเนี้ยขอให้เครื่องดีช่วงล่างดีก็ 69,000นะครับเครื่อง 2,500 นะในลองสตาร์ทเสียงฟังเสียงเครื่องสิในรถปีสูงเลยนะรถปี 49 เลยนะนี่เสียงเครื่องได้เครื่อง common rail นะครับมีเทอร์โบด้วยครับตัวนี้เครื่อง 2.5 เทอร์โบแรง เป็นเครื่อง YD ตัวนี้ครับเป็น YD เมื่อก่อนตอนประมาณผมก็ขายรุ่นนี้แหละตอนประมาณสัก10 ปีที่แล้วตัวนี้ผมเมื่อก่อนผมขายประมาณ300,000 กว่าตอน10 ปีที่แล้วได้เบาะหนังเอาดูรอบคันดีกว่าสีนี่ถ้าใครไม่ซีเรียสนี่คือไม่ต้องทำก็ขี่ในสภาพนี้เลยนี่อย่าง มันก็มีจุดสวยจุดไม่สวยแม็กก็คนละลายนะแม็กคนละลายแต่นะครับตัว AXL ตัวท็อปนะครับแม็กคนละรุ่นสีส่วนมากข้างหน้าจะไม่ค่อยสวยข้างหลังใช้ได้อยู่ครับนี่แต่ถ้าว่าโอ้ยไม่ได้สนใจเรื่องสีหรอกขอให้เครื่องดีช่วงล่างดีขับได้โอเคแล้วก็เอาไป 69,000เอามาดูคันต่อไปมาดูคันต่อไป ตัวนี้ทำไมผมถึงขายตัวนี้ คันนี้ถึงทำไมถึงขายถูก 199,000 นี่ ZS ปี 61 เพราะช่วงล่างมันเป็นสนิมเลยไม่อยากเอามาขายผมอยากขายตัดให้คนอื่นที่เขาทำได้เอาไปทำขายเองซะผมไม่อยากเอาเข้ามาให้ลูกค้าผมอยากให้พ่อค้าคนอื่นเอาไปขายต่อถ้าหาวิธีไปซ่อมขายแต่ว่า ราคา 199,000 เองนะได้รถปี 61 นี่เราดูสีสันสวยงามคันนี้สีสันบางบางเดิมๆสวยงามมีแผลสดตรงนี้นิดนึงแค่นั้นแหละครับ แผลสดตรงนั้นถ้าอยากทำก็ประมาณ 1,500 ค่าทำพันสีตรงนั้นอ่ะไอ้สมาร์ทด้วย มาดูภายในดิมาดูข้างในข้างหลังก่อนนะนี่เบาะเบอะสวยงามครับผม น่าจะเป็นตัว D ตัวกลาง ไม่ใช่ตัว X ตัว X เป็นตัวท็อปไม่เป็นตัวกลางของ ZS ได้รถปี 2018 เลยนะ นี่ครับนะในสตาร์ทเลี้ยวเข้ามาด้วยไอสมาร์ทนะ นี่ รถวิ่งเท่าไหร่ 101,000โหโอเคเลยเนี่ยอ่ะ นี่ครับ รถวิ่ง 110,000ดูห้องเครื่องหน่อย ใครทำช่วงล่างได้ที่มันเป็นสนิมก็เอาไปนะ ประมาณนี้ เดิมหน้าเดิมใช้ได้ดีอยู่นะครับผม โอเค 199,000 บาทไม่ถึง 200,000 ถ้าเป็นช่วงล่างสวยดีๆ ผมก็ขายอยู่ที่ประมาณ 360,000 ประมาณนี้ขายประมาณ 360,000 แต่ถ้าใครทำได้ก็ไปทำเลยครับผมมาดูคันต่อไปอันนี้เลยรถคันนี้ปี 2018 เลยนะ ปี 61 นะ โอ้อันนี้ก็ไม่ถึง 169,000แต่สีคันนี้สวยสีสันคันนี้สวยสวยกว่านาวาร่าคันนั้น แต่ได้เป็นฟอร์ด cab เปิดได้รถปีไหนนะรถปี 49 นี่เป็นฟอร์ดเอ้ยนี่ cab เปิดไม่ได้นี่หว่าปี 49 ไม่ใช่ open cab นะสีสันประมาณนี้ครับสีบรอนซ์เงิน ในรถปี 06 ใช่ไหมปี 49 อ่ะ อะไร 69,000ดูห้องเครื่องสตาร์ทเครื่องติดไหมลองสตาร์ทดูยัง นะ แบตไม่มี มันต้องพ่วงเหรอเดี๋ยวผมจะกลับมาดูกลับมาดูเครื่องอีกทีนึงดูฟังเสียงอีกทีนึงมาดูนี้ครับนี่ราคา 69,000 สีสันใช้ได้คันนี้แต่มันไม่เดิมน่าจะรถจะโดนมาน่าจะทำสีน่าจะเคยโดนหน้ามาครับคันนี้โดนหน้ามา น่าจะเปลี่ยนหม้อน้ำมาแล้วเนี่ยแต่ราคาเดี๋ยวไปพ่วงมาเดี๋ยวผมจะมารีวิวฟังเสียงเครื่องอีกรอบนึงมาดูคันต่อไปก่อนนี่ได้เป็นล้อกระทะนี่ราคา 69,000 ได้รถปี 06เดี๋ยวไปพ่วงมามาดูคันต่อไปมีเข้ามากี่คันวันนี้ 1 2 3 6 คันนะเอาดูวีโก้ปี 54ปีสูงขึ้นมาอีกในปี 54อันนี้เป็นตัว J กระจกหมุนรถวิ่ง 290,000 แล้วนะเอาดูภายในหน่อยขายเท่าไหร่คันนี้นะ
149 ครับ
149ไม่ถึง 150,000 เหรอแต่รถปี 54โอ้ปีสูงนะจัดไฟแนนซ์ได้นะตัวนี้จัดไฟแนนซ์ใหญ่ได้นะ นี่เสียงเครื่องแน่นอยู่นะเอาดูรอบคันแล้วค่อยไปดูฟังเสียงเครื่องสีสันก็ไม่บุบไม่เบี้ยวนะ แต่สีมันไม่ฉ่ำ สีออกด้านนิดหน่อยไม่ได้เปิดห้องเครื่องไว้ให้ ใช้ได้สวยๆครับใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ก็คือมันก็สวยตามราคานะครับราคา 150,000 ได้วีโก้ปี 54 ราคา 149,000 เอง นี่เครื่อง 2.5 D4D นะตัวนี้ แต่เพจปี 2010 นะแต่รถจดทะเบียนปี 54 เสียงเครื่องโอเคใช้ได้ครับแต่หน้าก็ไม่ค่อยสวยนี่คานไม่ค่อยสวยแต่ถ้าเอาไปใช้งานก็โอเคครับ 149,000 วีโก้กระจกหมุนมาดูคันต่อไปรถปี 53เก่ากับวีโก้ปีนึงแต่ราคาถูกกันไหมถูกกัน 10,000 นี่ได้ BT Pro แต่คันนี้สีสันใช้ได้เลยมีแผลสดขูดแค่ตรงนี้แต่สีที่อื่นเลื่อมดีนะสีบางๆสวยนะคันนี้สีโอเคเลยอ่ะจุดนั้นจุดเดียวถ้าอยากให้ผมทำให้ก็ประมาณ1,000 เดียวค่าทำสีนี่ดูภายในนี่อันนี้ cab เปิดได้นี่ open cab โอ้ภายในก็สะอาดสะอ้านใช้ได้ครับคันนี้กระจกไฟฟ้า ไหนลองสตาร์ทเครื่องสิสีสันโอเคครับคันนี้ใช้ได้เลย หน้าตาสวยครับเดิมๆดีครับคันนี้เดิม นี่เครื่อง 2.5 Direct Injection เอางี้แล้วกันมันราคามันใกล้กับวีโก้เกินไปเดี๋ยวแสนเท่าไหร่นะ139,000เหรอเอา ลดให้อีก5อีก 4,000 อีก 4,000 เอาเดี๋ยว135,000พอคันนี้ 135,000 รถวิ่ง 300,000 พอดีนะ 300,000 กับ 7,000 300,000 กับ 7,000 แอร์เย็นไหมเย็นอยู่เย็นแล้วนี่มันอาจจะมีใบไม้ติดในกองอะถ้าเสียงนี้แต่แอร์เย็นมีลมออกแต่ห้องเครื่องสวยนะคันนี้ห้องเครื่องสวยเครื่องแน่นๆดีๆเลยครับนี่ อ้าวโอเคแต่สีคันนี้ใช้ได้เลย 135,000มาดูคันต่อไปเดี๋ยวดับเครื่องคันนี้ก่อนเสียงมันจะเข้าเสียงดังรถปี56โอ้ใหม่ขึ้นมาอีกอ่ะตอนนี้ปี
ลงครับ
53ฮะ
ใหม่ขึ้นแต่ถูกลงครับ
คันนี้เหรอ
129ครับ
โอ้129,000ไททันแคปแต่สีสันตัว BT สวยกว่านะมันเลยถูกใช่ไหมสีตัวนี้ไม่สวยเท่ารอยขีดรอยขูดมันเยอะอ่ะสีดำฝาท้ายก็ไม่สวยนี่น่าจะเปิดไม่ได้มันเขียนว่าชำรุดเนี่ย น่าจะเปิดไม่ได้แล้วแต่ว่ามันทำได้หมดแล้วครับถ้าจะเอาไปทำแต่ผมอยากขายตัดออกไปครับ129,000ได้รถปี56รถปี13เลยเหรอนี่ครับภายในล้างทำความสะอาดเอาให้อยากให้เห็นสภาพที่รถเพิ่งเข้ามาเป็นสภาพอย่างนี้จอดนานจน ใน เขาเรียกว่าตัวต่อแล้วมาทำรังแล้วรถไม่ค่อยได้ขี่เลยเอาดูภายห้องเครื่องหน่อยแต่ห้องเครื่องใช้ได้นะหน้าตาโอเคใช้ได้นะคันนี้ โอ้ได้รถปี56แค่120,000 129,000เหรอ เอาไปทำขายผมว่ามันเอาไปเก็บงานแล้วให้พ่อค้าเขาไปทำขายนี่เบาะขาดตรงนี้ทำขายไปตั้งสักประมาณแสนไปปลายได้นะเก็บงานอีกประมาณสักประมาณไม่เกิน 20,000 หรอกดูแล้วทั้งเก็บสีเก็บสันทำฝาท้ายทำเบาะ ไหนดูห้องเครื่องหน่อยฟังเสียงเครื่องรถวิ่งไม่เยอะมากหรอก160,000ถือว่าไม่เยอะมากในรถปีขนาดนี้เสียงเครื่องแน่นดีครับเสียงเครื่องแน่นแน่นดีนะเสียงเครื่องแน่นดีนะจัดไฟแนนซ์ได้นะรถพวกนี้นะจัดไฟแนนซ์ใหญ่ได้นะพ่อค้าคนไหนเห็นช่องทางก็เอาตัดเอาไปขายเสียงเครื่องโอเคเลยอ่ะ ฟังเสียงบางใช้ได้อยู่แต่ถ้าอยากให้สวยต้องอาบน้ำใหม่อาบน้ำก็ประมาณ10,000โอเคครับผม 129,000 รถปี56มาเดี๋ยวไปเอายังพ่วงมายังอ่ะโอเคคัดก่อนเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องคันฟอร์ดราคา 69,000 เป็นไงมาพ่วงแบตเลยนะสตาร์ทเลยฟังเสียงเครื่องของคันฟอร์ดซิเป็นยังไงได้ต้องได้ต่อพ่วงนะครับนี่ สตาร์ทติดนะเสียงเครื่องโอเคนิ่มใช้ได้นะราคา 69,000 นะคันนี้เสียงเครื่องประมาณนี้ โอเค แต่ถ้าว่าเกิดว่าเราอยากให้สตาร์ทติดเลยโดยไม่ต้องพ่วงแล้วก็เอาหม้อตัวนี้ไป turn หม้อใหม่ก็ใช้เงินอีก1,000 กว่าบาทก็สตาร์ทติดโดยไม่ต้องพ่วงแล้วแอร์เย็นใช่ไหม โอเค